สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาช้อปปิ้งกันนะคะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งกันที่ สยามอะพรีเมียมเอาท์เลทกรุงเทพนะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเคยมาบ้างหรือเปล่า แต่ก็มันเป็นเอาท์เลทที่ขายของ มีของเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง Let's go ไปข้างในกันเลย ข้างในก็จะมีร้านอาหาร มี ข้างในก็จะมีร้านอาหารนะคะ ก็อันนี้เป็น ตามักเหรอแล้วก็มี ร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มี เยอะอะ จะเป็นพวกของแบรนด์เนมแล้วก็ นี่นู่น แต่ เราก็ มีร้านที่เราจะไปดูนะ เดี๋ยวก็จะพาดูหลาย ๆ ร้านนะ หลังจาก ที่เราเดินไปเดินมาแล้วก็ไปร้านแรกมาแล้วนะคะ แต่คือว่า เขาไม่ให้เราถ่ายจะได้อะคือร้านแรกที่เราไปร้านนี้ ใน ร้าน Swarovski นะคะก็ได้ ของมาแบบเยอะเลยเขามีลดตั้งแต่30% 50%แล้วก็ มี 75%ด้วยนะ เราก็ได้ item 75%มา เดี๋ยวเราเอาให้ดูละกัน เดี๋ยวไปต่อร้านอื่นกันเลย ต่อไปนะคะเราอันนี้ก็เป็นร้านที่เราแบบว่า มาเราต้องแวะทุกครั้งเลย เพราะว่า เป็นร้านที่แบบว่า เราชอบมากเลยร้านเคสนะคะ คือ เขามีของ กุ๊กกิ๊กอะไรอะมีของแบบ กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเยอะเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดู ตามมาเลย นี่นะคะก็จะมีโอ้โหของเยอะมากเลยอะคือแบบ มีแต่ของแบบว่า แบรนด์เนมทางนั้นเลยนะ ใครที่ชอบแบบว่า แบรนด์เนมแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย มาได้เลยที่นี่นี่ร้านนี้แต่ก่อนไม่มีนะ แต่ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่ แต่ก็คือว่า เรายังไม่เข้าไปดู เพราะว่า ร้านนี้ราคา แรงอยู่เหมือนกัน นี่มี Calvin Klein มี Coach มี Flora มี เราไปเจอแล้วร้านเคสมี Boss เจอแล้วร้านเคสมี Michael Kors แต่อันนี้เป็นร้านเคส ร้านนี้คอลเลกชัน ลด 60%นะคอลเลกชันใหม่ เฮ้ยกระเป๋านั้นน่ารักอะสีแดงๆอะ ดูร้านนี้กัน ไม่รู้เขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่านี่เราก็เพิ่งไปร้านนู้นมานะ ได้ของมาเยอะเลย นี่ร้านนี้ของเขา น่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนี่70%เข้าไปดูกันดีกว่า 70% 70% 70% 50 60 ไหน 70% 60% นี่นาฬิกาลด 70% ลดแล้วเหลือเท่าไหร่อะคะ
ตัวถ้าตัวนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตคิดให้สักครู่นะคะ แล้วก็เราจะมีโปร extra ไปอีกค่ะ ถ้าเกิดซื้อ 2 ชิ้นนะคะ จะได้ extra เพิ่มอีก 25%
โอ้ 16,550 ลด 70%
ลด 70% ก็จะเหลือ 4,965
อู้เหลือ 4,900 แล้วถ้าซื้อสองเรือนก็
ถ้าสมมติลูกค้าซื้อ 2 ชิ้นก็จะลดเป็น 25% ก็จะเหลือ 3,000 กว่าบาทค่ะ
เหลือ 3,000 กว่าบาทจาก
16,000
16,000ไงนี่
ก็คือลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อนาฬิกาสองเรือนนะคะ จะเป็นกระเป๋าคู่กันหรือว่ารองเท้าหรือว่าเสื้ออะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ
โอ้โหลดเยอะมากเลยของ Michael Kors เนี่ย เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะคะ นี่ตัวนี้ 14,700 เหลือ 70% แล้วก็ on top 25 เหลือ 3,000 กว่า นี่รองเท้า ฮิฮิฮิอยากดูคู่นี้เขาจะไปดูไซส์8ให้เรามีกระเป๋า นี่ชอบกระเป๋าเล็กๆน่ารักน่ารัก อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เนี่ย นี่น่ารักปะ คืออันนี้ของรองเท้าที่เราใส่มาช็อปนะคะ แต่อันนี้คือรองเท้าที่เราจะซื้อนะคะ ไม่อยากจะพูดว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน <laughs> สวยนะ นี่ได้ของมานิดหน่อยจากร้านนี้ว่าเขาลด 70% แล้วก็ on top 30% นี่มีร้านนู้นด้วยนะเขาลด 50% ก็จะเห็นมีแบรนด์หลากหลายนะคะ นี่มี Marc Jacobs ด้วย อุ้ยชุดสีชมพูน่ารักจังนี่มีแบรนด์ Versace ด้วยอือหือ มี Burberry ด้วย นี่มีแบรนด์นี้เป็นอันนี้เป็นแบรนด์ที่เราชอบมากเลย Ferragamo นี่มี Balenciaga ด้วย ขอเข้าไปดูถึงไม่ได้ซื้อก็ขอเข้าไปดูนะคะ เมื่อกี้เข้าไปเดินเดินไปดูมาแล้วอยากได้เข็มขัดมากเลยอะลด 30% แต่แบบซื้อหลายอย่างละเนี่ย นี่ร้านนี้ ฮิตนะคนฮิตฮิตฮิตกระเป๋าเขาน่ารักดีเลยนะ ในร้านเนี่ย นู่นด้านนู้น โอ้ยมีแบรนด์เยอะมากเลยอะถ้าใครจะมาช็อปก็แนะนำให้แบบว่า ใช้เวลาแบบ ไม่ต้องรีบนะ เผื่อเวลาไว้หน่อยละกัน นี่มีแบรนด์มากมาย Bossini 70% โอ้โห รีวาย เยอะมาก รีวาย 70% โอเคหลังจากที่ไป ช็อป มานิดนึงไม่นิดหรอกแล้วก็เดินอันนี้ยังเดินไม่ทั่วนะคะคือถ้าเดินทั่วก็คือคงแบบ นานกว่านี้แต่อันนี้ก็คือว่า เราจะต้องไป รับเอาตัวแสบแล้วก็คือว่าเดี๋ยวขอพักทานกาแฟสักครู่หนึ่งละกันก็ขอแนะนำนะคะถ้าใครแบบว่าอยากมา ซื้อของที่มีคุณภาพนะคะแต่ ราคาแบบว่า ดีต่อใจนะก็แนะนำที่นี่สยามพรีเมียมสยามวิลเลจนะคะอยู่ตรงแถวแถว ทางด่วน ที่จะไป ชลบุรีอ่ะเราลง ทางคู่ขนานมาละกันเราชอบมาที่นี่มันไม่ไกลบ้านเราด้วยแล้วก็คือว่าของเขาก็คือ มีคุณภาพนะแล้วก็ราคาดีต่อใจอาจจะเป็น บางอย่างก็อาจจะ เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร New Arrival ที่แบบว่า เป็น ที่มาจากช็อปแต่บางอย่างก็คือว่ามันเป็นของ outlet เนาะมันก็จะแบบว่า ไม่ได้แบบว่า in trend ถ้าสมมติใครที่แบบว่าอยากได้ของคุณภาพที่ไม่จำเป็นต้องแบบว่า in trend อะไรสักเท่าไหร่ก็ขอแนะนำที่นี่นะคะวันนี้ก็ ช็อปเหนื่อยละเดี๋ยวกลับบ้านละบ๊ายบาย